สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมตื่นลงมาตั้งแต่เช้าและพยายามจะทำงาน YouTube ของเรา แต่ว่าก็นั่งดู YouTube ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ตอนนี้ประมาณจะสี่โมงเย็นแล้ว ผมก็เลยว่าจะไปถ่าย vlog เล่นกันดีกว่า จะได้ออกไปหาข้าวซื้อข้าวกินด้วย โอเค เราเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วไปเราไปข้างนอกกันดีกว่า
ทุกคนดูลายเนื้อนั่นสิ โอ้ไม่ไม่ไม่พระเดชพระคุณพระรุณช่อง ถ้ามันจะเงางามขนาดนี้แล้วก็ เอาไม้ค่าแดกเดี๋ยวนี้ บัดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ไปแล้วนะอ้ามอื้อหือเนื้อแตกคาปาก โอ้ยจิ้มแค่เกลือนะเนี่ย หวานไปทั้งปากอ๋ออร่อยสุดยอด ขออีกสักชิ้นนะ เตรียมตัวนะครับทุกคน สาม สอง หนึ่ง อ้ามอื้อหือไม่ไหวแล้ว ขออีกสักถาด
เฮ้ยถึงบ้านแล้วว่ะพูดไปพูดมา นี่ถึงบ้านแล้ว ทางเข้าบ้านเราถึงแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมมาผมพาทุกคนเดินดูรอบบ้านผมดีกว่า ว่าเรามีอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นห้องคอมของเรานะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นห้องนอนของผม ด้านหลังบ้านของเราก็จะมีเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นคลอง นี่ครับ ข้างหลังบ้านก็จะเป็นคลองแบบนี้ โอ้ก็จะเป็นคลองอย่างนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นคลอง บรรยากาศมันค่อนข้างดีนะครับ เย็นลมเย็นสบาย ส่วน นู่นเอ่อไม้กางเขน เห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ ตรงที่เป็นไม้กางเขนโซนโซนตรงนู้นก็คือโรงเรียนที่ผมเรียนนะฮะ ข้างบ้านผมมันมีบ้านร้างอยู่เว้ย เดี๋ยวพาไปดู มันเป็นบ้านแบบ บ้านร้างที่เขาไม่มาอยู่แล้วอะครับ แล้วก็ผุพังแบบ รอวันพังแล้วกัน อารมณ์ถ้าเกิดว่า พี่ปงพี่ป๋องเดชงเดช็อกอะไรอยากจะมาทูก็ <laughs> มันน่าจะ น่าจะไม่เจอผีแต่น่าจะเจอเอ่อตัวเงินตัวทองหรืองูนะฮะเนี่ยฮะเป็นสภาพบ้านโทรมๆอยู่ข้างๆบ้านนะเป็นเหมือนบ้านร้าง ไม่รู้บ้านใครเขาอาจจะเป็นบ้านของเจ้าของที่ข้างๆบ้านนะนะฮะก็อย่าไปยุ่งกับเขานะของบ้านเขาอย่าเข้าไปยุ่งนะฮะต่อให้แบบเห็นเป็นบ้านร้างอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่บ้านของเราอ่ะอย่าเข้าไปยุ่งครับมัน มันดูไม่ดีครับหนึ่งมันดูไม่ดีสองเนี่ยคือถ้าเกิดเขาแจ้งความหรือคุณโดนยิงในบ้านเขาเนี่ย มันไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าทำนะเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเออเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับแล้วก็ข้างบนอ่ะจะเป็นโซลาร์เซลล์แต่ว่าเดิมทีอ่ะเคยจะทำเป็นห้องปลูกต้นไม้ของผมนะแต่ว่าหลังๆแล้วผมรู้สึกว่ามันต้องทำอีกเยอะนะครับแล้วมันต้องใช้เงินเยอะมากผมก็เลยหยุดไว้ก่อนส่วนตรงนี้จะเป็นโซนบ่อปลานะครับก็นี่แล้วตรงนี้บ้านผมก็จะมีอาหารปลาเตรียมไว้ให้สำหรับใครที่อยากจะให้อาหารปลานะครับ ผมก็ หลานผมจะชอบมาให้อาหารปลาทุกเย็นนะครับนี่ เราก็ให้ไปเลยครับ เอาอีกสักช้อน งับ หิวกันนะสิท่า นี่แวบ เป็นไง ก็ เอาอีกสักช้อนแถมแถมถือว่าแถมแถมให้อีกช้อนหนึ่งเอาไป มันหิวกันมากเลยนะเนี่ยผมว่าเราต้องแถมอีกสักสามช้อนนะ แวบ คืออันเนี้ยครับ มันไม่เหมือนปลาวัดนะเพราะว่าปลาวัดอ่ะมันมีคนมาให้อาหารตลอดใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยมันเป็นเป็นปลาบ่อ แล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่มาให้อาหารมันอ่ะมันก็จะไม่มีอะไรกิน อ่ะให้มันเยอะๆครับ มันจะได้ไม่อดตาย อ่า แถมเรามีเรือคายักด้วยนะเราสามารถว่ายพายเรือไปได้น้ำบ่อนี้ลึกพอสมควรนะครับลึกประมาณสักสามเมตรห้าเมตรนะครับลึกมากโห ตรงนี้แม่งปลาเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยไอ้นั่นอ่ะมันเหมือนปลา มันเหมือนปลาคาร์ฟแต่ว่า แต่หางมันยาวเหมือนปลาทองเลยนะเดี๋ยวก่อนนะนี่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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูดิ นั่นน่ะเห็นไหม มันไม่ยอมขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ นู่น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 ทุกคนเห็นป่ะเนี่ยมันเหมือนปลาทองมากเลยไอ้ตัวนั้นน่ะ หางมันยาวบึ้ดเลยอ่ะเนี่ยดูดิ หางมันยาวบึ้ดเลยอ่ะ สีแต่สีอ่ะมันเหมือนปลาครับเฮ้ยหางมันแบบ หางมันโคตรพลิ้วเลยอ่ะทุกคนแล้วเหมือนปลายหางมันเหมือนสีฟ้าๆอ่อนๆว่ะ ดูดิ มันเข้าบ้านมันไปแล้วฮะอดดูไปแล้ววันนี้ก็ขอจบ vlog ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วแล้วก็ เฮ้ยมันออกมาอีกแล้วอ่ะทุกคนมันออกมาอีกแล้วอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่ามันมันมีสองตัวหรือว่ามันมันมีตัวเดียวมันไปสักกลางบ่อเลยแล้วผมก็ถ่ายไม่ได้นี่นี่นี่มันว่ายมาแล้ว นู่นนู่นนู่นมันมาแล้ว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  โอเคฮะ อ่า คือตอนนี้แบตกล้องจะหมดแล้วนะครับ ขอลาไปก่อนกับ vlog วันนี้แล้วกันนะ โอเค แล้วไปเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ bye bye จ้า